ตำบลชะรัด เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอกงหรา จังหวัดพัทลุง แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านต้นประดู่ หมู่ที่ 2 บ้านวังปลิง หมู่ที่ 3 บ้านหัวรัง หมู่ที่ 4 บ้านท่ายาง หมู่ที่ 5 บ้านชะรัด หมู่ที่ 6 บ้านนามะพร้าว หมู่ที่ 7 บ้านควนขี้แรด หมู่ที่ 8 บ้านหูเล่ และหมู่ที่ 9 บ้านสะพานแต้ว จากข้อมูลจปฐ.ปี 2565 ตำบลชะรัดมีครัวเรือนรวม 1,615 ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น 4,702 คน แยกเป็นเพศชาย 2,245 คน เพศหญิง 2,457 คน การประกอบอาชีพ ประชากรส่วนใหญ่ของตำบลชะรัดประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรม ได้แก่ การทำสวนยาง สวนผลไม้ ปลูกข้าว ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ การจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลชะรัด ได้นำข้อมูลจปฐ.ข้อมูลคช2ค ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน และข้อมูลอื่น ๆ มาวิเคราะห์ประมวลผล ด้วยเครื่องมือ SWOT และเครื่องมือ CIA เพื่อบ่งชี้ปัญหาของชุมชน และเรียงลำดับความสำคัญของปัญหา ความรุนแรง หรือความเร่งด่วนของปัญหานั้น ๆ เพื่อให้ผู้นำชุมชนมีข้อมูลในการใช้ประโยชน์ และการนำไปวางแผนดำเนินกิจกรรม โครงการในลำดับต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชะรัดอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงนะฮะ ก็ได้ มีข้อมูลทางด้านสารสนเทศของ ท้องถิ่นเทศบาลตำบลชะรัดในเรื่องของ การใช้ข้อมูลเพื่อให้ บริการกับพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะเอามาแก้ไขและก็เอามาปรับใช้เกิดขึ้นมาก็เป็นเอาข้อมูลทั้งสองข้อมูล ทั้งงานวิจัย2ตัวเนี่ยข้อมูล2ตัวเนี่ยเชิงคุณภาพและก็เชิงปริมาณเนี่ยเอามาเป็น mix design เพื่อที่จะเอามารวบรวม เข้าเป็นรูปเล่มที่จะเอามานำใช้ประโยชน์ไม่ว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาอุทกภัย ไม่ว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยพิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะเรื่องแก้ปัญหาสุขภาพ สุขภาวะชุมชน ทางด้านอาชีพ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และก็ด้านการเมือง ด้านการปกครอง
โดยการใช้หลักการมีส่วนร่วม การบูรณาการร่วมกันของหน่วยงาน ต่อมาคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ได้ดำเนินการประชุมเพื่อวิเคราะห์ปัญหา และกำหนดแนวทางโครงการกิจกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะ 5 ด้านที่สำคัญได้แก่ ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน ด้านการพัฒนาด้านอาชีพ ด้านการบริหารจัดการชุมชน ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน และด้านการจัดการทุนชุมชน โดยมีการขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นรูปธรรม เช่น กิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง กิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน โดยน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว โดยมอบพันธุ์ผัก สมุนไพร และปุ๋ยอินทรีย์ สนับสนุนครัวเรือนในชุมชน กิจกรรมช่วยเหลือครัวเรือนยากจนจากระบบ TPMAP โดยช่วยเหลือซ่อมแซมที่อยู่อาศัย พร้อมมอบถุงยังชีพ การดำเนินโครงการขับเคลื่อนพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย อินทรีย์วิถียั่งยืน กิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหารปลอดภัย ให้กับเกษตรกรที่มีรายได้น้อย จำนวน 50 ครัวเรือน การสนับสนุนอาชีพกลุ่มเครื่องแกง วิสาหกิจชุมชนเครื่องแกงตำมือ กลุ่มแม่บ้านบ้านนามะพร้าว มีการส่งเสริมครัวเรือนปลูกพืชผักสมุนไพร เช่น พริกขี้หนู ตะไคร้ ขมิ้น และนำพืชผักมาขายให้กับกลุ่มเครื่องแกง รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานของกลุ่ม การทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปี การจัดทำแผนพัฒนาตำบล แผนพัฒนาท้องถิ่น การจัดเวรยามเฝ้าระวังตรวจตราความสงบเรียบร้อย การสอดส่องปัญหายาเสพติดในชุมชน การรณรงค์การออมของสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินและเสริมทักษะการบริหารจัดการการเงินในครัวเรือน การเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา -19 การเฝ้าระวังความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ การจัดตั้งศูนย์พัฒนาและฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและคนพิการ จัดทำโครงการวัยใสห่างไกลยาเสพติด และการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนเพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ขอเชิญชวนเข้ามาเยี่ยมชมกิจกรรมการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตำบลชะรัด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ